ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราเพิ่งแต่งตัวเสร็จนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปคณะ เพราะวันนี้มีรับน้อง แล้วเพื่อนก็ชวนไปงานรับน้อง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำไมนะ จบมา <laughs> สองปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้คือฝนมันตกหนักมากๆเลยอะ แบบ ฝนซาแล้วค่อยออกไปเนาะ ดีค่ะข้าว
ค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่นี่
นี่คือ นั่นน่ะสิคะมาเป็นส่วนเกินหรือเปล่า เนี่ยนะคะบรรยากาศรับน้องสาม วันสุดท้าย
อากาศ
กับฝน
เฮ้ยแต่ดูพอฝนตก
นี่ <laughs> อะไรนะ
แบบว่าเห็นความพยายามของเรารุ่นพี่ให้รุ่นน้อง อืมถูกต้องรักกว่านี้ไม่มีแล้ว
นึกว่าลีลีข้าวสาร
สวยค่ะ
สวยปะ
สวยเวอร์
ตอนนี้เราอยู่ที่คณะ ตอนแรกกะจะมาทำแบบว่าคอนเทนต์รับน้องสวยๆฮ่าฮาโอ้ยสดใส
อืม
ดูตอนนี้ ก็คือ จ่องแจ๋งอะเป็นหมามันต้องใช้คำว่าอะไรวะจ่อมแจ่ม
ปอบแปะ
ปอมแปะฮะ
เอ่อเปียกปอน
เปียกปอนแบบน้ำท่วม
เด็กฟอนน้ำท่วม
แบบชุ่มฉ่ำ
มากกว่าเออ
แต่ปอแปะ
อืมตกเผื่อ ตกเผื่อพรุ่งนี้ตกเผื่อปีหน้าไปเลย แล้วก็หิวมากด้วยมีข้าวกิน <laughs> นี้เออ
หมดแบบพอดีเลยอะเหรอ
ไม่มันคงหมดก่อนนะไม่ ยาวมากอยากฟังแบบเรื่องยาวนะ
แบบพอดีเลยอายาอายาฟัง
ก็คือเรามาถึงใช่ไหมเขาเพิ่งพักเที่ยงกันน้องๆ
อ่ะขอเกริ่นก่อนว่าทุกๆปีข้าวมันจะเหลือ
เออ อ่าใช่เป็นเป็นปัญหาที่คุยกันทุกปีว่าเราจะสั่งข้าวเท่าไหร่
การรับน้องในทุกๆปี ใช่ จะทำยังไงดีให้ข้าวมันไม่เหลือหรือว่าให้มันพอดีอ่า
ให้ไม่เหลือแต่ว่ามีพอให้พี่ๆที่อาจจะมาบ้างไม่มาบ้างอะไรอย่างงี้
มาแบบมาแบบ out of nowhere
อ่าใช่ใช่เพราะว่าพวกบัณฑิตก็ชอบมาแบบไม่นัด
ใช่แบบนี้แหละ
ตอนเขานัดก็ไม่มา
เออตอนเขาไม่นัดก็มา
เออตอนเขาไม่นัดมึงก็มาเออประมาณนั้นใช่
อ่าแล้ววันนี้วันนี้
ทีนี้ เรามาถึงประมาณเขาพักเที่ยงกันพอดีสิบเอ็ดโมงเที่ยงอะไรเงี้ยมาถึงเฮ้ยก็มีน้องๆบางคนนะน่ารักเขาก็แบบว่าใกล้กินข้าวหรือยังกินข้าวไหมอะไรอย่างงี้แต่ตอนนั้นก็คือขับรถมาฝนตกรถติดหนักมากเราอารมณ์เสียมากอยากกินแบบไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย
อ่า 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 เอาอย่าอยู่นิ่งก่อนอย่าไปยุ่งกับกูก่อน
เออ ก็ใช่ก็เลยแบบว่าไม่กินเขาชวนไปกินก็ไม่กิน แต่พอตอนนี้หิวจะกินเขาก็ไม่มีให้มึงกินแล้ว เพราะฉะนั้น moral of story ก็คือถ้าเขาเรียกให้ไปกินข้าวก็ไปกินข้าว
ก็ไปโอเค
อย่าลีลา
อย่าลีลาถูกต้องไม่งั้นไม่มีข้าวกิน
ไม่งั้น
เออแล้วมึงเนี่ยเขาให้ใส่เสื้อสีดำมามึงใส่
นี่ไง
เนี่ยนะ
อุ้ยนี่ไงสีด
สีดำโอ๊ย
โอ้ย
ไม่ไงแล้วมันจะถอดเหรออ๋อ
มันโป๊มันโป๊เราอยู่ในสถานศึกษา
อันนั้นน่ะ
อุ้ย
เกาหลีปะ
เกาหลีสุดอ่ะ
ขึ้นเพลง
ตอกเกบี้ป่ะตอกเกบี้
โตเกียวบี้ฮะ
กอบลิน
Beautiful life 난 너의 곁에 있을게.
ไม่ทามี โอ้ยเพิ่งตื่นเนาะ
สวัสดีค่ะ พอดีวันนี้ตื่นเช้านิดนึงค่ะ
อ๋อวันนี้มาทำอะไรคะ
ก็มาช่วยในหลาย ๆ ส่วนเลยค่ะ ให้พูดคงพูดไม่หมด
อ๋อเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการรอคอยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังทำกิจกรรม signature ของคณะเลยนั่นก็คือ
คือ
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 ไม่รู้ลืมชื่อ
มันเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่า sharing hour ละกันนะ
อ๋อเออเป็นชื่อรวมๆของกิจกรรม่
ใช
Hour hour
hours ไม่ชั่วโมงเดียวไง
ชั่วโมงเดียว
ก็เลยไม่มี s โอเค
อ๋อ
ก็คือเป็นกิจกรรมที่จะให้ทุกคนเนี่ยมานั่งล้อมวงกันแล้วก็คุยกันเนาะมันก็จะเป็นการถอดแบบมาจากอะไรครับพี่แป้มสิ่งที่เราเรียนในคณะ
เอ่อ counseling
ใช
ใช่
่
เกือบไปไม่รอด
เกือบเลยรอดแล้วเนาะโอเค
ก็คือ counseling ก็คือการปรึกษาใช่ไหมแต่ว่าก็เราจะไม่ได้พูดถึงการปรึกษาขนาดนั้นแต่จะเหมือนเน้นทักษะ
ใช่ครับ
active listening
ใช
ใช่ไหม่ทักษะการฟัง
เพราะว่าเราก็ยังไม่ใช่ professional เนาะเราก็จะสามารถใช้หยิบยืมมาได้แค่แบบทักษะบางส่วน ซึ่ง active listening ก็เป็นอะไรที่พอทำได้ในฐานะนิสิต
ใช่ใช่ก็จะเน้นเรื่องแบบเออฟังยังไงจับใจความแล้วก็แบบ
ฟังคนอื่นอย่างไม่ตัดสิน
สามารถ อ่าอ่าใช่ใช่ฟังคน
Reflect
เออ
อื่นอย่างไม่ตัดสิน
ใช่แล้วมีอะไร
และ reflect
ก็คืออะไร การทวนความพูดกลับไป
อืม
ว่าแบบสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย มีใจความสำคัญอะไรบ้าง แล้วเราอะเห็นอะไรบ้างในข้อความของเขา
อ๋อเออเราก็จะได้ฝึกทั้งฟังที่เป็น part เนื้อหาแล้วก็ฟังเหมือนอารมณ์ที่เขาแฝงมาในเนื้อหานั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ ใช เพราะว่าคนนี้เขาเป็น star
มารีมาทุกวันเลย
โอ
เอ้า
ใช้่
มีกิจกรรมอะไรขายขายของ
อย่างเมื่อวานก็จะมีกิจกรรมที่เป็นเหมือน signature หนึ่งของค่ายเอ่อรับน้องเราเหมือนกันก็คืออะไร
กิจกรรม Killer
Killer Killer เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเรื่องราวเป็น
อ๋อเอออันนี้ signature จริง
story หนึ่งแล้วก็แบบว่ามาให้น้องๆแบบว่าไข
ปริศนาอื่
ใช
มซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียนทางด้าน
อืม
ก็คือ
จิตวิทยาด้วยก็คือ อะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกัน ก็จะเปลี่ยนไปตามปีเนาะบางปีก็จะเป็นเกี่ยวกั่
ใช
บโรคทางจิตเวชบางปีก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเรื่องบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ดิฉันก็มาในวันสุดท้ายที่ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วดู backdrop ไหม
แล้วดรอปตรงนั้นไง
ฝ่ายศิลป์คณะเราคือแบบ
ปังทุกปีถึงแม้ว่าคนทำจะไม่ใช่คนเดิม
จริง ใช่เหมือนมันคลาย มันเรียกว่าอะไรนะ
แต่ขาดสืบทอดกันมา
ใช่เก่งมาก
เก่ง
ไปไป อังอีกแล้ว ก็คือวันปีนี้เขาทำเป็นธีมอะไรกันนะ
อ่าคือสังคมของเราเนี่ยก็จะมีธีมเปลี่ยนไปตามปีเนาะซึ่งปีเนี้ยกระแสของซีรีส์ทาง
อืม
Netflix ชื่อดัง สปอนเซอร์ไม่ได้เข้าแต่เราจะพูดให้
ชื่อดัง
ก็คือ Stranger Things อ่าพอดีของเราก็เลยเป็นธีม
อ่า
Psyche Things นั่นเอง
มีความไซไฟ
ความไซไฟ
มีคนกระซิบมาว่า backdrop ทั้งหมดเนี่ยเขาเปลี่ยนไปตามวันด้วยนะสามวันไม่เหมือนกัน
ไม่ทำมา เพราะว่าวันนี้คือสุดท้ายเนาะแล้ววันนี้ก็คือแบบน่าจะคลี่คลายปริศนาเรียบร้อยแล้ว ก็เลยกลับเป็น Psyche Town ธรรมดา แต่เมื่อวานเนี่ยเป็น Upside Down version
โอ
เอ้
มีการกลับหัวด้วย
อ กับหัวด้วยแล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆ แบบว่าที่มันเป็น Upside Down
อีกนิดนี่คือใส่เวทีเลื่อนขึ้นมาได้แล้ว
อีกนี้คือเป็น Visual Effect เป็นจอ แอล อี ดี แล้ว เออ
อันนี้คือยังยังไว้ก่อน
ยังไม่ก่อนพอดีงบมันแบบจำกัดนิดนึงเนาะก็เลยได้เท่านี้ตรงนี้เหรอ
เออพอดีเวลา ก็เลย
สิ่งนั้นนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าซองใส่ใจ เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นซองของน้องแต่ละกลุ่มเนาะก็จะเห็นแบบมีชื่อต่างๆเลย แล้วสมมติเราอยากมีสิ่งดีๆหรือความประทับใจอะไรเกี่ยวกับคนคนนั้นเนี่ยเราก็จะมีมุมที่จะเขียน Post-it แล้วก็เอามาหยอดใส่ในนั้นได้อ่าแล้วสุดท้ายตอนจบค่ายก็จะแบบให้เจ้าของซองซองนั้นเนี่ยเขาก็เก็บแล้วก็เอาไปอ่านเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ของเขา
อ๋อเหมือนแบบว่า อืม อ๋อก็คือเราสามารถแบบส่งข้อความหากันได้
ใช
ถ้าหากว่าเรายังไม่กล้าไปพูดกับเขาตรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
่ ใช่
ก็คือย้อนแสงนะมากแต่ว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เราสามารถดัดสีได้เพราะเราเก่งเห็นว่าแบบเป็นค่ายแรกหลังจากโควิดไปไปสักไปสักห่ลายปี
โอ้ใช ก็คืออันนี้นะคะที่ทุกคนเห็นมีกิจกรรมต่างๆมากมายเนี่ยอันนี้คือเพิ่งกลับมาเป็น onsite ครั้งแรกในรอบกี่ปีนะสองป
สองได้มั้งีเออ
ใช่
คนลุกคนลุกแล้ว
ก็คือตื่นเต้น
น้องๆเก่งมากเพราะว่าแบบปกติอะ
จริง ไม่เคยเป็นน้องด้วยซ้ำ <laughs> แต่ว่าก็ต้องมาท
ใช่เพราะปกติอะคือเหมือนการทำกิจกรรมอะมันจะได้ประสบการณ์จากการเหมือนไปช่วยรุ่นพี่หรือว่ามีรุ่นพี่มาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าด้วยความที่พอมันเป็นโควิดแล้วมาเรียนออนไลน์มันก็ทำให้รุ่นมันแบบขาดการติดต่อไปบ้างอะไรอย่างนี้แล้วรุ่นเนี้ยก็คือน้องสามารถแบบบิวทุกอย่างขึ้นมา
ำใช
ด้วยตัว่เองก็คือเก่งมาก
เก่งมากจริงๆ
ตอนนี้เราออกมา outdoor แล้วว้า
ว้าว
ก็คือเรียวมากนะ
อ่า ก็คือแรงมากอันนี้คือเรียวมาก
ตึกนี้
ข้างล่างก็จะมีชาว staff เขาก็นั่งกันพักผ่อนเนาะอืม
จุฬาพัฒน์ห้าอันนี้จะเป็นตึกของคณะเรา
ใช่
ที่จะได้เรียนเป็นวิชาแลบปะ
ไม่ใช่แหละชั้นนู้นชั้นบนชั้นบน
วิชาแลบอยู่ชั้นนู้น
อ่า
โอ้ยไม่เห็นนิ้วตรงนี้
ไม่เห็นรู้เห็นหรือยังโอเค
เออใช่ใช่ก็จะแบบวิชาแลบของปีหนึ่งก็จะเรียนที่นี่กันเยอะ
อืม
อ๋อแล้วก็จะมีตึกสีขาวๆตรงนู้น
อันนั้น
ที่ใช่ปะมันเรียกว่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าตึกตึกตึกอะไร
ตึกอะไรวะ
จุฬาพัฒน์สี่
จุฬาพัฒน์สี่ใช่ใช่ก็จะเป็นตึกแบบ
เออพัฒน์สี่อันนี้พัฒน์ห้าพัฒน์สี่
lecture hall อีกอันหนึ่งที่ปีหนึ่งก็จะเรียนกันเยอะเหมือนกัน
ใช
แล้วก็อ๋อแล้วมันตึกไม่จะจะพูดไม่รู้เรื่องตึกเมื่อกี้ที่เรานั่งคุยกันคือตึกอะไรคะ
่ อ่าก็คือตึกนี้
ตึกนี้เลย
เออตึกนี้เลยอันนี้เรียกว่า
อุ้ย
อู้ใหญ่โตเอ้าไม่ใช่
ตึกมหานคร มันคือตึกอะไรคะ
ซี พี Tower เอาไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือตึกบรมราชชนนีศรีตัตพัฒน์หรือว่าตึกขาวนั่นเองซึ่งก็เป็นตึกของคณะที่จะมีสามคณะก็คือ
อืม อืม อืม
จิตวิทยาสาเวชแล้วก็วิกีฬาเนาะ
อ่า
แล้วจิตวิทยาเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ชั้นสี่ห้าหก
ชั้น เฮ้ย
น่าจะสี่ห้าหกปะ
ไม่คือเหมือนประมาณว่ามันเป็นตึกเรียนรวมใช่ไหมมันก็จะมีหลายๆคณะไอ้สี่ห้ามันจะเป็นเหมือนชั้นของเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ศูนย์ให้คำปรึกษา
เออติดรวมๆ ใช่ อ่า
ที่ที่ตัวคณะเราเปิดให้บริการใช่ใช่ใช่แต่ว่า
จุฬาเวลเนสเซ็นเตอร์ ใช่
part ที่ตัวนิสิตจะเข้าไปเรียนอาจจะเป็นชั้นหกกับชั้นเจ็ด
ใช
ใช่ส่วนชั้นแปดก็จะเป็นที่พักของอาจารย์อะไรอย่างนี้เนาะ
่ ใช่ เป็นห้องอาจารย์ก็จะมีของเราก็จะมีอะไรสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยเหรออู้
ใช่ โอ้ถ้าถ้าจะไม่ผิดนะก็คือไม่ได้มานานแล้วคิดว่า
น่าจะนะ ไม่แน่ใจข้อมูลตรงนี้อาจจะผิดพลาด
คือมันเยอะแต่ว่า part ที่เราจะได้เข้าไปเรียนใช้อะไม่เยอะ
ไม่เยอะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นที่ทำการของเขาเนาะเออ
ใช่ใช่เป็นที่ทำงานของพวกแบบพี่ๆพนักงานหรือว่าอาจารย์อะไรอย่างนี้ด้วยก็คือฝนตกแล้วล่ะตอนเนี้ยเราต้อง
ใช่ ใช่กลับดีกว่า
กลับก็คือมาได้เท่านี้เพราะว่าฝนตก จำคนนี้ได้บ้าง
โบท็อกเราละลายหมดแล้ว เราไม่ฉีดอีกต่อไป
เขาบอกให้ใส่
ใช่
อ้าวมึงคิดว่าไปตากฝนมาเหรอ
ไม่คือเออเออไม่คือรู้สึกว่าอากาศมันเย็นไงแบบ ออกไป
ขนของมา
ติดติดสายไฟมาไปติดสายไฟมา
โดนช็อตเหรอ
เอา กูไม่ได้เล่นนานมากแล้ว
ล่าสุดเมื่อไหร่อะ
ทำอะไรมา สัตว์ใหญ่ค่ะ ออกกำลังกายมาเมื่อกี้ มึงทำอะไรมา เหมือนเหมือนซ้อมลงนรกอ่ะ นึกออกปะ
วุ่นวายนะฮะวุ่นวายเหมือนลงทะเบียนเรียนวันแรกเลยนะฮะ บอกเลยนะฮะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าวุ่นวายลงหรือวุ่นวายถอนนะครับตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามใส่เค อ่ะยังยังยังอ่ะยังอ่ะโทษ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  พร้อมนะพร้อมนะหนึ่งสองสามใส่เค หนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ข้างหลังเลยข้างหลังไล่เลย ไล่ข้างหลังเลย
ข้างหลังนี้เป็นทีมงาน backstage ของเรานะครับ
น้องสองคนนี้เป็นประธานชมรมคนปัจจุบัน
ชื่อชื่อทีมครับก็เล่นมีเล่นกีตาร์เล่นเบสร้องเพลงครับแล้วก็มีเพลงนะครับอยู่ในช่องเยลโล่ก็ไปหาฟังได้
แก่สุดในวง อ่ะ รู้ตัวขยับมารู้ตัวอ่ะตบมือเลยตบมือเลย เล่นอะไรครับเล่นกีตาร์ครับนอกจากกีตาร์เป็นนักร้องอ้าวเฮ้ย เชียบ อ่ะ
เอาใหม่ได้ปะ
แนะนำตัวก่อนแล้ว ไปสู่ ฉันได้ยินข่าวมีคนมาทางดีอาจจะทำให้เราได้ ที่จะ ประกาศจะใช้ฉันเป็นเพื่อน อย่าเล่นเลยฝันได้ไหมแต่ฉัน ไม่เสียน้ำตาให้กับมัน เพราะฉันไม่เคย จะหายไป จะหายไป ใช่ใช่ เธอคนเดียวเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใคร ฉันคอยเพียงเขา สองลงมา คอยเฝ้า ไอ้รัก One two three.
หน้าไม่ไหวแล้ว
ผมแบบ เหมือนรวมตัว ขาดอุ้มในขาดโบนัส โบนัสก็มา ใช่โบนัสมาแต่โบนัสไม่อยู่ในเฟรม